นับตั้งแต่กองทัพเวียดนามเข้ายึดกรุงพนมเปญจากกองทัพเขมรแดงเป็นผลสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทำให้กองกำลังเขมรแดงถอยร่นมาอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนติดต่อกับประเทศไทย ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่มีสภาพเป็นป่ารกทึบสร้างความยากลำบากในการเข้ากวาดล้างของกองกำลังเวียดนามทำให้การสู้รบยืดเยื้อเป็นเวลานาน การสู้รบระหว่างกำลังทหารเวียดนามกับกำลังทหารเขมรแดงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้เกิดความไม่สงบตามแนวชายแดนเสมอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง มีข้อมูลจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเกี่ยวกับยุทธการการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านฝั่งตะวันออกหลายยุทธการด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือยุทธการบ้านโขดทราย ในช่วงเวลานั้นการเดินทางในพื้นที่ใช้ถนนสายตราดบ้านหาดเล็กซึ่งเป็นถนนลาดยางเป็นสายหลักโดยเฉพาะที่บ้านโขดทรายตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จากสันเขาถึงฝั่งทะเลมีความกว้างแค่เพียงประมาณห้าร้อยเมตรเศษเป็นลาดจากสันเขาถึงถนนที่กว้างราวๆสามร้อยเมตรและจากถนนไปถึงฝั่งทะเลกว้างอีกราวๆสองร้อยห้าสิบเมตร โดยปกติแล้วราษฎรได้ใช้ทางถนนสายตราดบ้านหาดเล็กเป็นเส้นทางสัญจรไปมาโดยทางรถยนต์ซึ่งก็มีทั้งรถโดยสารรถบรรทุกสินค้าและรถยนต์ส่วนบุคคลทั่วไป สำหรับภูมิประเทศในประเทศกัมพูชาที่ตรงข้ามกับบ้านคลองหินลงไปจนถึงสุดบ้านหาดเล็กเป็นแผ่นดินใหญ่มีแม่น้ำคลางคลืนหรือแม่น้ำเมติกทอดยาวลงไปเช่นเดียวกับแนวสันเขาบรรทัดจากสันเขาบรรทัดลงไปถึงแม่น้ำคลางคลืนมีความกว้างประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรแล้วแต่พื้นที่ ส่วนสถานการณ์ในกัมพูชาในช่วงเวลานั้นปรากฏว่าทหารเวียดนามจำนวนมากทำการสู้รบและกวาดล้างกำลังฝ่ายของเขียวสัมพันธ์ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคลางคลืนตั้งแต่ตรงข้ามบ้านคลองหินบ้านคลองใหญ่ จากการสู้รบที่มีกันบ่อยครั้งนั้นทำให้มีลูกระเบิดจากเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตรและจรวดขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตรมาตกในเขตไทยเป็นประจำ ส่วนทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคลางคลืนตรงกันข้ามกับบ้านคลองใหญ่ไปจนถึงแม่น้ำคลางคลืนทหารเวียดนามและทหารเฮงสำรินได้วางกำลังเรียงรายห่างจากชายแดนไทยเพียง สองถึงสาม กิโลเมตรอยู่หลายหน่วยด้วยกันกำลังของฝ่ายเราซึ่งวางกำลังป้องกันชายแดนบริเวณบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้แก่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง ซึ่งในขณะนั้นจัดกำลังจากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยมีเรือโทวสันต์สุพรรณรัตน์เป็นผบ.เฉพาะกิจนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง ได้รับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างกำลังทหารเวียดนามและเขมรแดงเป็นประจำ กระทั่งในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้ ร้อยยี่สิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ได้มีลูกระเบิดของเครื่องยิงลูกระเบิดยิงมาจากฝั่งกัมพูชาตกในทะเลห่างจากหมู่บ้านหาดเล็กประมาณ สี่สิบ เมตร เป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่ นัด และมาตกในทะเลใกล้กับบ้านหาดสารพัดพิษอีก สี่ นัด พร้อมกับได้ทำการยิงปืนเล็กเป็นชุดๆมาตามแนวตั้งรับของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง ที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ หน่วยนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง จึงได้ทำการยิงต่อสู้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นเสียงปืนจึงได้สงบลง และได้รายงานให้กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทราบ ทันทีที่ได้รับรายงาน ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้สั่งการให้หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนที่หนึ่ง ซึ่งเป็นกำลังส่วนหนึ่งของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด มาลาดตระเวนเฝ้าตรวจในทะเลบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ เพื่อพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแก่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง ต่อไป และในขณะเดียวกันนั้นก็ได้ส่งคำขอผ่านชุดสนับสนุนทางอากาศโดยตรง ให้จัดเครื่องบินติดอาวุธจากฐานบินตราดขึ้นทำการลาดตระเวนเหนือพื้นที่เกิดเหตุในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นทันที จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณบ้านหาดเล็กเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้น อยู่ในลักษณะที่เรียกได้ว่ารุนแรงและไม่น่าไว้วางใจ ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจึงได้มอบหมายให้พลเรือตรีเกษมลิขิตวงศ์รองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทำหน้าที่ผบทกยุทธวิธีของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพร้อมด้วยนาวาเอกวิชัยโสธนะ ทำหน้าที่นายทหารยุทธการของทกยุทธวิธีเรือเอกโสพลโรจนวิภาสทำหน้าที่นายทหารข่าวกรองทกยุทธวิธีจ่าเอกธานีมุ่งจองกลางทำหน้าที่ล่ามภาษาเขมรและเสมียนข่าวกรองของทกยุทธวิธีและจ่าเอกเหรียญกล่ำสกุลทำหน้าที่เจ้าหน้าที่สื่อสารของทกยุทธวิธี ออกเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังฐานบินตราดเพื่อสมทบกับทกยุทธวิธีกองพันทหารราบที่สามกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอำนวยการรบและกำกับดูแลการปฏิบัติของหน่วยที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่บ้านหาดเล็กและในพื้นที่จังหวัดตราด คณะทกยุทธวิธีของกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้ออกเดินทางจากกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้านาที และระหว่างที่คณะของกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดยังอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินเดินทางยังไม่ทันถึงที่หมายดีก็ได้รับรายงานเพิ่มเติมมาว่า ในเวลาเดียวกันกับที่คณะเดินทางออกมาจากจังหวัดตราดนั้นเครื่องบินติดอาวุธจากฐานบินตราดได้ทำการบินลาดตระเวนเหนือบ้านคลองใหญ่บ้านหาดเล็กตามคำขอของกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้ถูกหน่วยทหารภาคพื้นดินของฝ่ายเวียดนามเฮงสำรินที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหาดเล็กระดมยิงเครื่องบินด้วยอาวุธปืนอย่างหนักนักบินจึงได้ใช้อาวุธทำการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวไปจำนวนหนึ่งกระทั่งฝ่ายตรงข้ามหยุดยิง เวลาต่อมา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีได้รับรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน หนึ่งแปดสอง ว่าฝ่ายตรงข้ามได้ทำการยิงลูกระเบิดจากเครื่องยิงลูกระเบิดที่บริเวณใกล้เคียงบ้านหาดเล็กอีก ผบทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดจึงได้สั่งการให้เรือหลวงล่องลมซึ่งเป็นเรือในสังกัดหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่หนึ่งซึ่งขออนุมัติไปรับเสบียงที่อำเภอคลองใหญ่กลับไปเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในบริเวณใกล้เคียงบ้านหาดเล็กโดยด่วน เฮลิคอปเตอร์ของทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้บินเดินทางไปถึงฐานบินตราดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีและได้พบกับคณะทกยุทธวิธีของกองพันทหารราบที่สามกองกำลังจังหวัดตราดซึ่งประกอบไปด้วยนาวาโทดำริช่อวิชิตผบ.กองพันทหารราบที่สามกองกำลังจังหวัดตราดเรือตรีเสรีอินทวีผบ.หมวดปืนเล็กหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินสิบหนึ่งพันจ่าเอกสมศักดิ์เกิดภูลผบ.ตอนสื่อสารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินสิบหนึ่งจ่าเอกสุวรรณรูปสมเจ้าหน้าที่สื่อสารกองพันทหารราบที่สามกองกำลังจังหวัดตราดจึงได้รวมทกทั้งสองทกจัดตั้งเป็นทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดชั้นต้นขึ้นที่ฐานบินตราดเพื่อประสานการติดต่อและอำนวยการปฏิบัติของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดตราดและในขณะเดียวกันนั้นก็ได้รอพบกับนักบินที่ขึ้นทำการบินลาดตระเวนซึ่งกำลังขออนุญาตนำเครื่องบินลงที่ฐานบินตราดเพื่อสอบถามสถานการณ์ที่นักบินตรวจพบต่อไป เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนักบินที่ขึ้นบินลาดตระเวนได้นำเครื่องบินลงที่ฐานบินตราดและได้มาบรรยายสรุปผลการลาดตระเวนและการใช้อาวุธให้คณะทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดทราบเมื่อเสร็จแล้วคณะทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดทั้งหมดได้ออกเดินทางจากฐานบินตราดโดยรถยนต์โดยสารของกองพันทหารราบที่สามกองกำลังจังหวัดตราดซึ่งมีพันจ่าเอกสมศักดิ์เกิดผูลทำหน้าที่พลขับก่อนที่จะออกเดินทางผบ.ทกยุทธวิธีได้สั่งให้ทุกคนเตรียมอาวุธประจำกายให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะทำการรบได้ทุกเวลาโดยมอบหน้าที่ให้นาวาเอกวิชัยโสธนะเป็นผู้อำนวยการป้องกันทางท้ายรถ คณะทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้เดินทางถึงศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านเมื่อเวลาราวๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้ตรวจการปฏิบัติและซักถามเหตุการณ์จากหน่วยทหารนาวิกโยธินที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านและร่วมรับประทานอาหารกลางวันที่ศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านจากนั้นจึงได้เดินทางต่อไปยังบ้านหาดเล็กและถึงบ้านหาดเล็กในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับผบ.หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองซักถามสถานการณ์ตั้งแต่ค่ำคืนวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เรื่อยมาตามลำดับโดยละเอียด ได้มีการตรวจการวางกำลังและให้แนวทางปฏิบัติเมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นจากนั้นจึงได้เดินทางกลับบ้านหาดสารพัดพิษซึ่งอยู่ทางเหนือของบ้านหาดเล็กไปสองกิโลเมตรได้แวะสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงตำบลที่ลูกระเบิดตกเมื่อคืนวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ แล้วคณะทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดจึงได้เดินทางต่อไปเพื่อเยี่ยมหน่วยที่อำเภอคลองใหญ่ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเศษขณะที่รถยนต์ของทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้วิ่งมาด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงบริเวณบ้านโขดทรายตำบลหาดเล็กห่างจากบ้านหาดเล็กประมาณ สอง กิโลเมตรเศษ ขณะนั้นมีรถยนต์โดยสารขนาดเล็กวิ่งอยู่ข้างหน้าในทิศทางเดียวกันห่างขึ้นไปราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ถูกฝ่ายตรงข้ามไม่ทราบจำนวนทำการยิงด้วยจรวด อาร์ พี จี มาจากทางทิศตะวันออกของถนนสายตราดบ้านหาดเล็กถูกรถของคณะทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดทางด้านขวาระหว่างบังโคลนขวากับประตูด้านพลขับทำให้รถเสียหลักเซไปทางซ้ายและความเร็วลดลงอย่างรวดเร็ว ผบทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้สั่งการให้พันจ่าเอกสมศักดิ์พลขับเร่งความเร็วขึ้นและให้ระวังรถจะตกถนนด้านซ้ายแต่ปรากฏว่าเร่งความเร็วรถไม่ขึ้นและฝ่ายตรงข้ามได้ทำการยิงจรวด อาร์ พี จี มาอีกหนึ่งนัดทะลุประตูด้านขวาเข้าไประเบิดใต้ที่นั่งพลขับจนรถมีอาการส่ายเสียหลักพันจ่าเอกสมศักดิ์พลขับได้พยายามประคองรถไม่ให้ตกถนนทางด้านซ้ายซึ่งเป็นทางลาดชันและประคองรถไม่ให้ตกไปทางด้านขวาซึ่งเป็นทางระบายน้ำและจะปะทะกับขอบเขาหยุดนิ่งอยู่ระหว่างถนนกับเขาห่างจากจุดที่ถูกยิงอยู่ราวๆหนึ่งร้อยเมตร ในขณะที่ถูกยิงครั้งแรกนั้นนาวาเอกวิชัยได้ตะโกนสั่งกำลังทางท้ายรถให้เตรียมต่อสู้เมื่อรถตกถนนหยุดนิ่งแล้วทุกคนได้ออกจากรถใช้สันเขาขอบถนนเป็นที่กำบังทำการยิงต่อสู้ในทิศทางที่ฝ่ายตรงข้ามยิงมาประมาณ สองถึงสาม นาทีเสียงปืนของฝ่ายตรงข้ามจึงได้สงบลง เนื่องจากถนนอำเภอคลองใหญ่บ้านหาดเล็กเป็นถนนที่ตัดไปทางลาดสันเขาภูมิประเทศด้านตะวันออกของถนนเป็นลาดเขาอยู่ที่สูงส่วนทางด้านตะวันตกก็เป็นลาดต่ำลงทะเลการที่จะใช้ลาดเขาส่วนที่ตัดถนนเป็นที่กำบังต่อไปย่อมเป็นการเสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามอาจจะใช้การเคลื่อนที่บนลาดเขาที่สูงโอบล้อมมาทำการยิงหรือขว้างระเบิดลงมาได้ผบทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดจึงสั่งการให้ทั้งหมดทำการถอนตัววิ่งข้ามถนนไปยึดที่กำบังทางตะวันตกของถนนทำการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามต่อไปด้วยการแบ่งกำลังไปสองส่วนในส่วนที่หนึ่งให้ทำการระดมยิงไปยังตำบลที่ข้าศึกยิงมาและอีกส่วนหนึ่งวิ่งข้ามถนนไปยึดที่กำบังทางฝั่งตะวันตกของถนนยิงก่อนเราให้ส่วนที่ข้ามถนนไปแล้วยิงทำการคุ้มครองให้ส่วนที่เหลือข้ามถนน เมื่อทั้งสองส่วนข้ามถนนได้หมดแล้วจึงได้ทำการระดมยิงไปยังฝ่ายตรงข้ามอีกประมาณห้านาทีเสียงปืนจากฝ่ายตรงข้ามจึงได้สงบลงเนื่องด้วยฝ่ายตรงข้ามมีอำนาจการยิงที่เหนือกว่าและไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนประกอบกับฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สาหัสทุกนายฝ่ายเราจึงได้ถอนตัวไปรวมตัวกันที่ชายทะเล ปรากฏว่ามีผู้ขาดหายไปสองนายคือ นาวาเอกวิชัยโสธนะผู้อำนวยการป้องกันทางท้ายรถและพันจ่าเอกสมศักดิ์เกิดภูลพลขับเข้าใจว่าเสียชีวิตอยู่ณตำบลที่ปะทะกันก่อนข้ามถนนนอกนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สาหัสด้วยกันทุกคนจากนั้นจึงได้พยายามใช้วิทยุติดต่อกับหน่วยทหารที่บ้านหาดเล็กแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้คณะของทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดจึงได้ติดต่อกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นจัดเรือหางยาวมาช่วยลำเลียงผู้บาดเจ็บร่วมสองลำด้วยกันจากนั้นจึงได้ถ่ายลงเรือประมงขนาดใหญ่ของนายติ๊กสมนึกซึ่งกำลังแล่นหาปลาอยู่บริเวณนั้นและได้เข้ามาช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บไปส่งที่สะพานท่าเทียบเรืออำเภอคลองใหญ่จากนั้นจึงลำเลียงขึ้นไปส่งที่บ้านเขาลานเพื่อจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ทางกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้จัดส่งให้มารับจำนวนสองเที่ยวบินและส่งผู้ได้รับบาดเจ็บเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ในขณะที่ได้ถ่ายผู้บาดเจ็บจากเรือหางยาวขึ้นเรือประมงของนายติ๊กแล้วนั้นผบทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดได้สั่งการให้เรือตรีเสรีซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเดินทางไปยังที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อติดต่อกับทหารนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองที่บ้านหาดเล็กเพื่อให้เข้าไปค้นหาผู้สูญหายอีกสองนายต่อไป กระทั่งเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองบ้านหาดเล็กได้รับรายงานจากอำเภอคลองใหญ่ว่าชุดทกยุทธวิธีกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดตราดถูกโจมตีที่บริเวณบ้านโขดทรายจึงได้รีบจัดส่งกำลังหนึ่งหมู่ปืนเล็กและหนึ่งหมู่เครื่องยิงลูกระเบิดมีพันจ่าเอกบุญเย็นมาลากองเป็นหัวหน้าชุดเดินทางโดยเรือหางยาวของนายจิ้งสุกเกษมนายสมัยช่อรัตดาและนายพยับอนันต์รวมทั้งสิ้นสามลำเพื่อรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุและเมื่อเรือกำลังจะถึงชายฝั่งได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงนำทันทีจากนั้นจึงได้ใช้กำลังหมู่ปืนเล็กเข้าเคลียร์พื้นที่วางกำลังคุ้มกันกระทั่งพบศพนาวาเอกวิชัยและพันจ่าเอกสมศักดิ์จึงได้ลำเลียงศพทั้งสองออกจากที่เกิดเหตุมามอบให้เรือตรีเสรีลำเลียงทางเรือนำส่งที่อำเภอคลองใหญ่แล้วนำขึ้นรถยนต์ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่บ้านเขาล้าน จากนั้นจึงไปถึงค่ายตากสินในเวลาราวๆ สิบเก้านาฬิกาของค่ำวันนั้น สำหรับเรือตรีเสรีหลังจากที่ได้ดำเนินการนำศพส่งถึงค่ายตากสินแล้วจึงได้เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีต่อไป จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วจะเห็นได้ว่าการเดินทางในสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจน่าจะมีกำลังที่คอยระวังป้องกันตลอดเส้นทางถึงแม้จะมั่นใจได้ว่าอยู่ในเขตแดนไทยก็ตาม เส้นทางจากอำเภอคลองใหญ่ถึงบ้านหาดเล็กส่วนใหญ่ติดภูเขาตลอดแนวฝ่ายตรงข้ามขึ้นลงได้สะดวกและไม่มีการวางกำลังตลอดเส้นทางไว้ตลอดระยะทาง สิบหก กิโลเมตรจึงนับได้ว่าเป็นจุดบอดอย่างยิ่ง บ้านโขดทรายนั้นเป็นส่วนที่แคบที่สุด จากถนนถึงภูเขามีระยะประมาณ ห้าร้อย เมตร ฝ่ายตรงข้ามเมื่อเสร็จภารกิจก็สามารถถอนตัวกลับข้ามแดนได้อย่างรวดเร็ว เส้นทางเข้าออกของเรานั้นก็มีเพียงเส้นทางเดียว กำลังที่จะมาช่วยเหลือเสี่ยงอันตรายต่อการถูกซุ่มโจมตีซ้ำสอง ซึ่งก็เป็นยุทธวิธีเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วในพื้นที่ด้านเหนือด้านใต้ กำลังที่จะมาช่วยเหลือจึงต้องมาทางเรือซึ่งใช้เวลานาน ในการนี้ถ้าฝ่ายเราไม่มีการยิงโต้ตอบ หรือรถยนต์ตกลงทางด้านทะเลที่มีขอบถนนสูงมาก ก็อาจจะถูกโจมตีซ้ำจนเสียชีวิตหมดทั้งคัน ยังถือว่ามีโชคดีในคราวเคราะห์ นอกจากนั้นการมีปัญหาการติดต่อสื่อสารระหว่างปะทะ ก็เนื่องมาจากพลวิทยุได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงติดต่อขอความช่วยเหลือไม่ได้ และวิทยุสื่อสารที่นำไปด้วยนั้น เป็นวิทยุ เอ เอ็น พี อาร์ ซี ยี่สิบห้า ได้ถูกกระสุนชำรุด หลังจากนั้นจึงไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้เลย ยุทธการบ้านโขดทราย อาจจะเป็นอีกหนึ่งการสู้รบที่ฝ่ายเราต้องสูญเสีย แต่เหตุการณ์ความไม่สงบที่ชายแดนตะวันออกนั้นก็ยังหาได้ลดลงไม่ กองบัญชาการนาวิกโยธินยังมีโจทย์ให้แก้ปัญหา และนำมาซึ่งการปรับปรุงพัฒนา จนเรามีกำลังรบที่มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นในอีกหลายๆยุทธการ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรม แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทย มานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel
รุกรานฟันฝ่าในธาราสีพระทรงเป็นดังนามราชนาวีไทย รบรันฟันฟาดไม่คลาดหวั่นไหว มีศึกมาไกลไม่หวั่นคลันคลามรีบ